ข้อสาม หนึ่งร้อยสิบวินาทีคิดเป็นกี่นาทีกี่วินาที เราจะทำการเปลี่ยนวินาทีให้เป็นนาที เราต้องหารด้วยหกสิบเพราะหกสิบวินาทีเท่ากับหนึ่งนาที หลังจากที่เราหาคำตอบได้แล้วนะคะ เราก็จะระบายคำตอบนั้นด้วยสีฟ้า ในภาพนี้นะคะข้อที่ได้คำตอบ เท่ากับข้อสาม เราก็จะต้องนำหนึ่งร้อยสิบหารหกสิบทำการหารเลขค่ะ ตัวตั้งหนึ่งร้อยสิบตัวหารหกสิบ หกสิบคูณอะไรไม่เกินหนึ่งร้อยสิบ หกสิบคูณหนึ่งเป็น หกสิบทำการลบค่ะศูนย์ลบศูนย์เหลือ ศูนย์ สิบเอ็ดลบหก หกแล้วนับให้ถึงสิบเอ็ด หกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า ก็จะได้ หนึ่งเศษห้าสิบ หนึ่งร้อยสิบวินาทีคิดเป็นหนึ่งนาทีเศษที่เหลือกี่วินาทีคะ เศษที่เหลือคือห้าสิบก็จะได้ ห้าสิบวินาทีข้อสาม หนึ่งร้อยสิบวินาทีคิดเป็นหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีระบายสีหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีด้วยสีฟ้าค่ะ หนึ่งนาที ห้าสิบวินาที ระบายสี ด้วยสีฟ้านะคะหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีได้ดังภาพนี้ค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคนและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ